เมื่อปากกาสามด้ามหมึกไม่หมดแต่เขียนไม่ติด เราจะมีวิธีการไหนทำให้ปากกาทั้งสามด้าม กลับมาเขียนได้อีกครั้ง และใช้งานได้อีกครั้ง เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อมาใหม่นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าปากกาสามด้ามนี้นะครับ เขียนไม่ติดอย่างไร เห็นไหมครับ กดไปแรงๆแบบนี้ยังเขียนไม่ติดเลยครับ แสดงว่าหมึกไม่หมดแต่เขียนไม่ติด เห็นไหมครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ทางช่องที่ไทย p.channel จะมาแก้ไขให้ปากกาทั้งสามด้าม เขียนติดแบบง่ายๆ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อปากกามาใหม่นะครับ สวัสดีครับทุกท่านและ เอฟ ซี ช่องที่ไทย p.channel นะครับ วันนี้พบผมในเรื่อง การแก้ไขปากกาทั้งสามด้าม หรือปากกาหลายๆด้าม เมื่อเราซื้อมาแล้ว ใช้แล้วปากกาเขียนไม่ได้ เขียนไม่ติด แต่หมึกไม่หมด เราจะมาใช้วิธีการไหนทำให้ปากกากลับมาเขียนได้อีกครั้ง เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อมาใหม่นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับทางช่องนิทาย p.channel จะมาแนะนำวิธีง่ายๆ และเราทำได้เอง เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อปากกามาใหม่นะครับ ตามมาดูกันเลยครับ ก่อนการแก้ไขปากกาเขียนไม่ติด ผมจะมาทดสอบกันก่อนนะครับว่าปากกาเขียนไม่ติดจริงหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ ปากกาเขียนไม่ติดจริง ทั้งสามด้ามเลยครับ เราจะมาแก้ไขกันแบบง่ายๆ เราจะได้ไม่ต้องไปซื้อปากกามาใหม่นะครับ โดยเราจะใช้ตัวช่วยเป็นไฟแช็ก ไฟแช็กแก้ไขให้ปากกาติดได้อย่างไร เดี๋ยวดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมาถอดไส้ปากกาออกมาก่อนนะครับ เมื่อเราถอดไส้ปากกามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะลงทดสอบกันก่อนนะครับ ว่าไส้ปากกาทั้งสามอันเขียนติดหรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ เขียนไม่ติดจริง แสดงว่าหมึกด้านในอาจจะเหนียวได้นะครับ ถ้าหมึกด้านในเหนียวก็ไม่สามารถจะไหลไปสู่ปากปากกาได้ ในวันนี้ผมจะมาใช้ตัวช่วยเป็นไฟแช็กครับ เราจะลนไปที่ไส้ปากกา แต่เราจะต้องลนห่างๆนะครับ ไม่งั้นนะครับ ไส้ปากกาจะอ่อนและเสียหายได้ครับ เราลนให้มือปากกาละลายนั่นเองครับ ความร้อนจะทำให้มือปากกาละลายได้ครับ หนึ่งอันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อน อันที่สองครับ อันที่สามครับ การแก้ไขปากกาที่เขียนไม่ติดโดยการลนด้วยไฟแช็กนะครับ ดูไส้ปากกาสภาพดิครับ งอนแบบนี้เลยครับ หรือว่าอ่อนตัวนะครับ แต่ผมว่าไส้ปากกาอาจจะกลับมาเขียนได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองเขียนกันดูเลยครับ อันแรกนี้ครับ ดูดิครับ เขียนติดใช้ได้ดีเลยครับ ส่วนอันที่สองดูดิครับ ครับ เขียนติดแล้ว แสดงว่าแบบนี้นะครับ ใช้ได้ดีแล้วครับ ส่วนอันที่สามที่เป็นสีขาวนี่ครับ ตรงนี้เยอะแยะเลยเห็นไหมครับเนี่ย แต่ผมว่าใช้งานได้ดีเหมือนกันครับ ดูครับ เขียนติดแล้วครับ หมึกเมื่อโดนความร้อนแล้วนะครับหมึกจะละลายนะครับ และในการแก้ไขปากกาเขียนไม่ติด เราทำแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะประกอบก่อนนะครับ ปากกาที่เขียนไม่ติด โดยการแก้ไขลนด้วยไฟแช็กหมึกปากกาที่เขียนไม่ติดนะครับ เพราะว่าหมึกปากกาเหนียวข้น และอาจจะไม่ไหลไปที่หัวปากกานะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆ หรือว่าเราไม่ได้ใช้ปากกานานๆนะครับ ปากกาอาจจะเขียนไม่ติด เพราะว่าหมึกข้นนั่นเองครับ เราแก้ไขง่ายๆ โดยการใช้ไฟแช็กลนไปที่ไส้ปากกานะครับ ปากกาของเราก็จะเขียนติดแบบนี้เลยครับ และคลิปนี้ผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำวิธีนี้ไปแก้ไขปากกาที่เขียนไม่ติด ถ้าเราซื้อมาแล้ว หรือว่าใช้ไปนานๆปากกาเขียนไม่ติดนะครับ ใช้วิธีนี้ได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถี p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถี p.channel ครับผม ปากกาที่เขียนไม่ติด โดยการใช้ไฟแช็กลนเท่านั้นครับ ปากกาก็เขียนติดแล้วครับ